เพราะถ้าเรารักษาใจของเราให้ผ่องใสทุกวัน เป็นที่มาของโภคทรัพย์สมบัติเป็นที่มาของสมบัติที่มาหล่อเลี้ยงสังขารร่างกายของเรามันก็จะมามีที่มานะ เป็นทางมา เป็นทางมาเป็นที่มา แต่ถ้าใจเราขุ่นมัวไม่ผ่องใส ใจมันเป็นกังวลนะกังวลเรื่องโน้นเรื่องนี้นี่ คือทรัพย์มันจะมาแต่มันก็มาไม่ได้เพราะว่า มัน เหมือนกับทางที่มันถูกปิดนะถูกปิดใจใจถูกปิด ปิดเพราะความโลภความโกรธความหลงคือใจมัน มีกิเลสเข้าครอบงำก็เหมือนกับใจของเราถูกปิด แต่ถ้าเราใจเราเปิดมันผ่องใส ตั้งแต่ตื่นเช้ามาใส่บาตรแต่เช้าเนี่ยก็ใจมันผ่องใสนะใจผ่องใสตื่นเช้ามา ได้ทำบุญตั้งแต่เช้ามันก็จะนึกถึงบุญง่าย นึกถึงบุญง่ายแล้วก็บุญนี้ก็เป็นบุญต่อเนื่องนะคือถ้าทำได้ก็จะเป็นบุญต่อเนื่อง ดังที่กล่าวมาคือบุญเชื่อมบุญ คือมันจะมาเป็นทางนะ เป็นนางเป็นทางเป็นสายมา เวลาสมบัติมันเกิดขึ้น นั้นใจที่เชื่อมกับบุญเชื่อมกับ คุณงามความดีหรือความตั้งใจที่เราทำเนี่ยตลอดนะเดี๋ยวก็บุญส่งผล จะเดินทางที่ไหนก็ เดินทางปลอดภัยนะก็เพราะว่าเทวดาคุ้มครองรักษาบุญคุ้มครองรักษาแคล้วคลาดปลอดภัย อย่างอื่น มันช่วยไม่ได้นะก็คือที่จะช่วยได้ก็คือบุญกุศลที่เราทำที่เราสั่งสมนั่นแหละ จะเป็นบุญของเราเอง จะเป็นสมบัติของเราเอง ของคนอื่นเราก็ได้เพียงแค่ชื่นชมอนุโมทนายินดีด้วย แต่ถ้าเป็นของเราเองได้ทำเอง ได้ ลงมือหุงหาอาหารเองลงมือเองทำทุกอย่างเนี่ย ก็เป็นบุญของเรา เป็นบุญของเราที่เราตั้งใจทำ ฉะนั้น บุญเนี่ยมันเป็นที่มาเป็นที่มาของโภคทรัพย์สมบัติเป็นหนทางมา ของทรัพย์สมบัติที่จะบังเกิดขึ้น ที่เราจะใช้จ่ายดังที่กล่าวมา